เพลงนี้คอร์ดง่ายมากนะครับมีอยู่แค่3คอร์ดนะครับ E D C แค่3คอร์ดนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์เพลงอยู่คนเดียวของเบิร์ตตงใจ่เม็กอินไตนะครับเป็นเพลงเก่าๆอีกสักเพลงนะครับคอร์ดที่จะใช้ก็จะมีคอร์ด E D, D C แค่3คอร์ดนะครับ เพลงนี้เป็นการเล่นแบบบนคอร์ดด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับก็ไปหัดจับมาเลยนะครับ3คอร์ดครับ G, G ีแล้วก็คอร์ดครับการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะใช้เป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก,ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็จะใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับก็จะเป็นการตรีคอร์ดแบบวนนะครับ วนจาก g d c แล้วก็กลับมา d แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ g d c d เป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลยครับตัวอย่างนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง ก็จะประมาณนี้นะครับสาหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้เสียงแหบนิดนึงนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับไม่รู้จะเป็นโควิดแล้วหรือยังนะครับถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยน ตีแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ลงขึ้นไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะเล่นยังไงตรงไหนบ้างครับเริ่มแรกก็เราจะวนคอร์ดก่อนนะครับเราวน G D C d ครับวนสักรอบก่อนนะครับก่อนที่จะร้องเพลงตีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับถ้าใครใส่ลงขึ้นก็ไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดได้ก็ใส่นะครับหรือว่า ใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องใส่นะครับ<ม>วนคอดก่อนมันจะเป็นการตีคอร์ดแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับในเพลงนี้ลงลงจึ๊งจึ๊งลงลง,ลงอยู่คนเดียวครับทีนี้เราก็มาลงคอร์ด G ีรงคำว่าเดียวนะครับ อยู่คนเดียวกับตอนเย็นเย็นและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีลงขอด,ดีตรงคำว่ามีมีใครใคมาเคียข้างอยู่ลำพังอยู่ลำพังพังลงขอดีครับพังกับความอ้างวางหนังมองดูแสงรำไรของดวงก็ว,วันจะลับไปลงขอด,ดีตรงคำว่าดวงนะครับนั่งมองดูแสงรำไรของดวงมาลงขอด,ดีตรงคำว่าดวง ดวงตะว,วันจะลับไปดูตัวอย่างติตดๆไปทีละต้นนะครับตีละรอบอพอนะครับเดี๋ยวพอมันยาวเกินจะร้องไม่ทันนะครับเพราะว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้างจะติดๆกันนะครับในเพลงนี้ดูตัวอย่างนะครับผมจะเล่นในดูแบบช้าๆนะครับอยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใมาเขีดทางยูลำพัง กับความอ้างว้างนั่งมองดูแสงร่ำไรของดวงตะวันจนลับไปเมื่อมองจันทร้เรามาลงขอด G, ตีตรงคาว่าจันนะครับเมื่อมองจันท์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นอย่างนี้แนละเพื่อนที่มีเพื่อนที่มีลงขอด D, ตีตรงคาว่ามีมีมีดีที่สุดคือนอนข้างอยู่เงาเงาอยู่เงาเงาเงาคำหลังนะครับลงขอดีเงาอย่างคนติดลอยวางต่ออยู่อย่างนี้จนชิน ก็ลงขอด,ดีหลังจากคาว่าชินนะครับจะไม่ลงตรงคํานะครับก็อยู่อย่างนี้จนชินแล้วถึงจะลงขอด,ดีนะครับก็อยู่อย่างนี้จนชินจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับดูไปทีละนิดนครับเมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาเดือนดือนอย่างนี้แล้วคนที่ยินดีที่สุดคือมอนขาง มาลงขอดีตรงคําว่าใครนะครับมันจะต่อมาเลยนะครับตรงนี้มันจะร้องติดๆกันเลยนะครับพอลงราลงขอดีหลังจากคําว่าชินเราก็จะร้องไอ้นคนไม่รู้ก็คอยจะทมทาไมไม่หาใครเลยก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะทมทําไมไม่หาใครอย่างนี้นะครับทนันนะครับอีกทีนะครับลงขอดีไปก่อนไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะทมทําไมไม่หาใครปอ ใครเราลงกอดีใครสักคนสักคนคนลงกอด,ดีคนเข้าใจเข้าใจใจลงกอดีครับใจและรักจริงรักจริงจริงลงกอด,ดีรักจริงเข้ามาเป็นไปก็มากเกินทุกคนก็ทุกคนมาลงกอดีตรงก็ทุกคนนะครับไอ ตรงที่ร้องที่เข่ามาผ่านไปก็มากเกินตรงนี้จะไม่ร้องก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันจะติดติดกันอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าอีกคนหนึ่งร้องนะครับจะไม่ใช่พี่เบิร์ดร้องครับแล้วรักจริงขอทุกคนเราข้ามไปเลยนะครับเราข้ามที่เข้ามาผ่านไปก็มากเกินหรือว่าใครจะร้องก็ได้นะครับตรงนี้ระวมต่อไปเลยนะครับตรงนี้มันเนื้อมันไม่ยาวท่ไเลย ทุกคนคนลงกอดีคนดูแสนดีดูแสนดีด,นด,ด,ดีลงขอดีครับดีลงขอดีนะครับลงขอด,ดีตรงคำว่าดีเลยดูจริงใจดูจริงใจใจลงขอดีใจก็ยินดีที่ได้เจอแต่โนก็ยินดีที่ได้เจอแต่โน ว่าแต่โ no, นเราลงคอร์ดดีตรงคัมมันโน no. แต่โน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 เราลงคอร์ดดีเป็นสองตีโนโนโนเหมนนี้นะครับโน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 โวโวเราขอเว้นไปนะครับเราลงแค่แค่สองสองสองโนพอครับโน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 โวโวแล้วก็ไปลงคอร์ดจีต่อไปในในอีกท่อนหนึ่งอ,อีกท่อนหนึ่ง เดี๋ยวดูท่อนนี้ก่อนนะครับไอคนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร เราลงคอร์ดจีก่อนจะร้องก็เพราะนะครับลงคอร์ดจีไปก่อนกลมันจะลงคอร์ดจีเราตีลงทีที่สองมันจะลงตรงคำว่าเพราะพอดีนะครับพอตีกอดจีลงไปก่อนหนึ่งทีก็เพราะพอเราลงคำว่าเพราะเราจะตีทีที่สองสังเกตนะครับรก็เพราะว ฉันรักรกจริงมันมาไม่นิ่งพอนิ่งเราลองอดดีนิ่งเอาตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมากลองอดสิมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจปวดใจใจลองอดดีใจจะบอกใครก็ไม่ช่วยพรรักเองเพราะรักเองเอง,เองลงกอดจีเดี๋ยวเราไว้เป็นอีกท่อนนึงนะครับเพราะรักเองตรงนี้เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ลงกดจีไปก่อนหนึ่งทีพอตีที่สองเราร้องคำว่าเลาะนะครับก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วยพอรักเองเองลงกดจีเองเจ็บเองพออยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครใครลงกดดี ใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดียวน,นี้คนคนลงขอสี่คนนาใจดำเลยบกันเที่ยวแบบค้งๆก็เจ็บประจําเจ็บประจําจำลงขอด,ดีครับจำก็เลยต้องดูคนเดียวเดียวลงขอจดดี้แล้วเราก็าไปวนคอต่อจากคอจดดีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูติดก่อนนะครับกพรรักเองเจ็บเองหมดเสียงแล้วนะครับ พอรักเอเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนบอกลัวว่าเขาจะมาซ้าก็เดียวนี้คนหนาใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบคำ้ำๆก็เจ็บประจามก็เลยต้องอยู่คนเดียวเราก็วนก่อนไปวนสองรอบนะครับก่อนตรงนี้ คงจะไม่ต้องวนให้ดูทั้งสองรอบนะครับวนพอเราวนครบสองรอบเราก็ไปกลับไปซ้ำไอคนไม่รู้ก็คอยจะทามดูนะครับสมมติว่านี่เป็นรอบที่สองนะครับไอคนไม่รู้ก็คอยจะท้ามทำไมไม่หากรพอเราลงคอร์ดดีใน รอบที่สองเราก็ลงกอดดีปุ๊บเราก็ร้องเลยนะครับลงกอดดีไปทีหนึ่งนคนไม่รู้ว่าคอยจะทำทำไมไม่หาใครแบบนี้นะครับอันนะครับเดี๋ยวผมต่อมาจากกอดซีแล้วกันนะครับนคนไม่รู้ว่าคอยจะทำทำไมไม่หาใครได้นะครับแล้วก็ในในตอนจบมันจะซ้ำครอบระะเวลาฉันรักรักจริง ตรงนี้สองรอบนะครับี๋ยวดูนะครับก็เจ็บและจำก่อนเลยต้อตงอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่ถึงเราก็แล้วก็ตีคอร์ดจีไปตรงคำว่าเดียวเระจำก่อนเลยต้องอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่ทิงเราก็ตัดคำว่าก็ออกไปนะครับ แล้วเราไปลงคําว่าเพลาะเลยพอเราลงขอดีตรงคําว่าเดียวเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจรไอขอดีตีแรกเราจะตีลงตรงคําว่าเดียวพอตีที่สองเราจะเราจะร้องคําว่าเพลาะเพราะเวลาฉันรักรักจริงนะครับเข้าใจนะครับเดี๋ยวตามไปดูอีกรอบนะครับดูกันช้าๆนะครับ ก็เจ็บประจาก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจริงม,มาไม่ริงเอาตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมาอ่าทันนะครับได้นะครับก็แค่สามคอร์ดแล้วก็เป็นการตีคอร์ดแบบวนทั้งเพลงก็น่าจะได้นะครับเพลงนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่มีอะไรต่อสวัสดีครับบ๊ายบาย